ไงมัม เป็นไง เป็นไงวันนี้เป็นไง
ได้ข่าวว่าคุณบอกว่าคุณจะตื่นแต่เช้า
ตอนไหน
ได้ยินเมื่อคืนเนี่ยว่าคุณจะตื่นแต่เช้า ตอนนี้เขาทำอะไรเสร็จกันหมดแล้ว แม่คงแม่ครัว
ตื่นมารอบนึงแล้วตื่นมารอบนึงแล้ว
เหรอ
แล้วก็ไม่ไหวก็เลยนอนต่อ
อ่านอนนอนเยอะๆดีนะพี่โจ้
เออ
<laughs> คือมันมีอาการนอนดึกตื่นเช้ามาหลายวัน
คุณไม่ได้นอนดึกนะเมื่อคืนเนี่ยคุณไปก่อนเพื่อนเลยนะ
ก็ใช่ไงเมื่อคืนมันก็เลยแบบว่าน็อกเอาท์เซลล์น็อกรอบน็อกรอบ
เออ
เพลียกลางวันเพลียแดด
โอ้กลางวันร้อนมาก
คุณนอนก่อนไอ้มอมอีกใช่ไหมมอม ไอ้มอมยังนอนดึกกว่าอีก และไอ้มอมก็ตื่นเช้ากว่าด้วยเนี่ย
แต่แปลกเนาะหมานี่มันหลับหลับตื่นตื่นแต่มันก็ไม่รู้สึกแบบว่าเพลียนะ
เออ มีปัญหาสุขภาพบ้างไหมมอม
<laughs>
มอมบอกไม่มี เออ
อาจารย์ทำอะไรนะ
ติดสติ๊กเกอร์ครับ
เออเข้าท่าว่ะอาจารย์ถลุย
อ่านให้หน่อยค่ะว่า
ติดอาหาร
โอ
เอออยู่แผ้นกขยะใช้ได้
เหมาะเหมาะใช่ไหม
อันนี้สั่ง
ฮะ
อันนี้สั่งสามเดือนได้เพิ่งทำนี่แหละครับ
โอ้โห
งานเร็วงานเร็ว
งานเร็ว
บางอย่างอาจจะต้องสั่งเป็นปีนะอาจารย์ถลุยนะ
อาจารย์ฉลุย
เดี๋ยวแล้วเสื้อเสื้อได้หรือยัง
เสื้ออาทิตย์หน้าครับ
เออ
ว่ารถนี้ทำเยอะเลย หล่อกันหล่อกันทั้งสวนงานเนี้ย
เออ
ติวเตอร์ก็หล่อด้วยนะติวเตอร์ก็หล่อด้วย
เออ
เดี๋ยวให้มาเสิร์ฟ
เอาเอา
โอ้โหน้ำแข็งกินมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง <laughs> น้ำแข็งแช่ น้ำแข็งกิน ไม่รู้ใครใช้ให้มาเก็บกะเพรา ไหนเก็บเป็นไหม หักเลยเอออย่างนั้นแหละเออ กะเพราสิงโต ได้สักสามใบไหมเฮี้ยนเหียน ฝนก็ตกแล้วทำไมมันถึงไม่งามเนาะอันนี้เป็นอะไรอ่ะพวก
ผัด ผัดเผ็ดไก่
ผัดเผ็ดไก่
มันมันมันต้องไอ้นี่ มันต้องตัด
กะเพราอ่ะเนาะ
จ้ะ
โอ้โห ท่านมอม
มอม
ท่านมอมอยู่ทุกที่ที่มันเย็น
อยู่ทุกที่ที่คุณรัชนีไป
<laughs> เอาอะไรจ๊ะ
วันนี้อยากจะกินไส้กรอกอีสานแล้วก็ไส้อั่วจ้า
อืมอัว
ไส้กรอกอีสานกับไส้อั่ว
กรอกอีสานอยู่แถวนั่นแหละค่ะ
นี่ไงไส้กรอกอีสาน อันนี้ไส้กรอกอีสานนะฮะ
อันนี้คือ อันนี้อีสานนะคะ
อันนี้ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
นะครับไส้อั่วทำสุกแล้วไส้กรอกอีสานนี่ยังไม่สุกนะครับ
หลายคนบอกว่าเอาไปทำยังไงกินเฮ้ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำก่อนเนาะเดี๋ยวให้แม่ครัวบอก
อืม
อันนั้นเป็น นี่เป็นไส้กรอกหมู
อันนี้ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อ
ส่วนนี้ไส้กรอกเนื้อนะคะอันในอีสานนะคะ
แล้วไอ้พวกนี้ก็น่ากินหมดนะอันนี้แหนมสามชั้นโอ้โหอันนี้แหนมซี่โครง
อย่างละครึ่งโลนะคะ
นะครับ
ก็
แล้วก็ทุกอย่างนะฮะที่สั่งไปไม่ว่าจะเป็นแหนมสามชั้นแหนมซี่โครงแหนมหมูแหนมเนื้อไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อไส้กรอกอีสาน อย่าลืมเอานี้ไปด้วยนะจ๊ะ อันนี้จ้ะขิงดอง
นั่นก็ต้องหยิบมาเลย
เพราะว่าเป็นเครื่องเคียงจ้ะ
ถ้าอยากกินต้องหยิบออกมาเลย
นะฮะ อ่าเนี่ยเครื่องเคียง นะต้องมีนะครับ
ป่ะ
แล้วก็ทั้งหลายทั้งปวงก็คือนะฮะถ้ามาก็มีน้ำพริกกะปิน้ำพริกเผา
อืม
น้ำเอ่อพริก น้ำพริกอะไรอ่ะนรกนะครับแล้วก็แจ่วบองต่างๆนานาแจ่วบองดิบแจ่วบองสุกนะครับมีกล้วยตากมีน้ำตาลโตนดมีน้ำปลาร้าโอ้ นี่มัน ตู้สารพัดนึกนะเนี่ยฮ่า
นี่ไงเก้าอี้ตะแหวง
ไป อืม
ถามเขาอยู่เมื่อกี้บอกว่าถ้าไม่ได้เอาไปเข้าช็อปแม่ทองนาคเนี่ย ให้เอามากลับให้เขาด้วย
เขาจะเอาเหรอ
เออเขาจะเอา
จริงเหรอ
เอ้ยยังไงคะคุณป้า
เขาจะเอาขึ้นอีหยังล่ะ
อีกแล้วเหรอ
ส่งของกันเหรอ
อันนี้ ส่งของผิดกฎหมายวะเนี่ย โอ้โหระวังกางเกงในหล่นเด้อนั่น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 โอ้ย เพื่อพาผู้ใดผู้นะ
ไปเหมือนเดิมหมดแล้ว
ลุงเปิดถูกไหม
อะไรครับ
เปิดถูกถังไหม ฮะบริอ่านได้บานนี่
ไม่ได้ดูครับ
เอาอาจารย์จัดการสิเนี่ยลูกค้าไม่ดูเลยเนี่ย
เพราะว่าผมเคยกินแต่อัดก้อนใหญ่
อ๋อก้อนก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ก็กินได้นี่ก้อนเล็ก
<laughs> ลูก ลูกค้า ลูกค้าไม่เห็นป้ายใช่ไหม
มันชินก้อนใหญ่แล้วครับโอ้ไม่ได้ดูเลย
อ๋อชิน เออเขามีป้ายอ่านให้เขาหน่อยเขาภูมิใจ
มีป้ายแต่อ่านไม่ออกอ่ะมีปัญหาเปล่า
นี่แหละ ตกไกลนี่แหละ
<laughs> ตกไก่ โอ้ โอ้แกงฟัก ใส่ไก่เหรอ หรือใส่
ต้มต้มกระดูกเลย
โอ้ยมีอันนี้หลนเหรอ
กระดูก
ล้นปลาดุกใส่แหนม
โอ้
ว้าว
ย
มีแต่อาหารอยากกินอย่างนั้นเลยโอ้
โอ้ ย
เฮ้ยแม่ครัวเขาอยู่นี่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหลนอีกทีนึงปลาดุกอะที่เราซื้อมาวันก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ ส่วนอันนี้น้ำยาน้ำยาขนมจีนน้ำยากะทิ
อ๋อทำใหม่เหมือนกันโอ้
วางไว้ตรงนู้นก่อนลูกมีส่งกางเกงในด้วย
เอองานของมะนาวนี่คืออะไรนะไหนดูซิ
มีส่งกางเกงในอีกแล้ว
เป็นเป็นงาน งานของมะนาวเนี่ยคืองานส่งกางเกงในลุงนะคะ
โอ้ยไปเบิ่งเลยกัน
<laughs> หัวยางยังยืดบ่
ยืดแล้ว
<laughs> ใครเรียกแท็กซี่คะ ใครเรียกแท็กซี่มาเนาะบัดนี้เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครเรียกแท็กซี่หรือเปล่าคะ มีใครเรียกแท็กซี่
เปล่าเปล่ามาเนี่ย
พูดเล่นค่ะ
จะมาซื้อน้ำปลาร้าสักหน่อยลองไปชิมดู
อ๋อมาซื้อน้ำปลาร้าเหรอคะ
ครับผม
เอาเป็นแจ่วบองหรือน้ำ
เอาน้ำ
เอาน้ำใช่ไหมเชิญเลยค่ะ
ครับ
มาจากไหนอะกรุงเทพ
สวัสดีครับคุณการถลุย
สวัสดีค่ะถลุยเมียเรียกอาจารย์ถลุยเลยนะ
ครับครับสวัสดีครับ นั่งก่อนนั่งก่อน
แหมนึกว่ามีคนเรียกแท็กซี่มา
มาจากกรุงเทพเลยเหรอ
นั่งทานกาแฟก่อนนะ
พ่อใหญ่แหวง เอ๊ะตื่นหรือยังเหรอ
พ่อใหญ่แหวงตื่นแล้วพ่อใหญ่แหวงเชิญทางนี้หน่อย
อ่าแล้วไปทำงานกันยังไง
ถูกแจ๋วดิ
แล้วแล้วไอ้หน่อไม้
เปิดไฟหน่อยค่ะอาจารย์
หน่อไม้ก็สามขวดร้อยครับ
ไฟไฟตู้
ใช่ครับหน่อไม้ก็สามขวดร้อย
นี่นะคะพี่แท็กซี่อุ้ยอุตส่าห์มา
มีหลายอย่างเลย ก็แจ่วบองอร่อยมากเคยชิมหรือยังครับ
เดี๋ยวให้เลือกของในตู้ได้เลยนะคะ
ยังยังไม่เคยชิมเลย
อ้าวพ่อใหญ่แหวง
แล้วหลังยี่ไถคนเนี่ยเจอ
อ้าวคนบ้าน
คนบ้านโคราชดิ
คนบ้านโคราชมา
อ๋อ
พ่อใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้มาแต่เช้าเลย มาส่งใครเนี่ย
มาส่งฝรั่งที่หัวหินครับแล้วก็
อ๋อ
เลยกลับมาเลยก็แวะดูมันใกล้เราดูแผนที่แล้วมัน
มันใกล้ๆครับ
ไม่ไกล
มันไม่ไกลอ่ะ
แล้วแม่ใหญ่เป็นไงแม่ใหญ่
เดินเข้ามานิดเดียวเอง
แม่ใหญ่บ่ทันตื่น
ไม่ใหญ่เท่าหน้าก็ยังไม่ตื่นครับ เขาตื่นแล้วนะแต่ว่าแต่งตัวอยู่ อันนี้ก็อร่อย
น้ำพริกไม่มีเอาตู้เย็นเข้าตู้เย็นเลย
อันนี้อะไรจ๊ะ
ซุปหน่อไม้ค่ะ
โอ้ยซุปหน่อไม้อื
ค่ะ
อ ทำไมเราเป็นสีอย่างเงี้ยสี
เพราะว่าเผาค่ะ
อ๋อเผาเหรออ๋อปกติเขาจะเหลืองนะ
ค่ะ หน่อไม้เผาเอง ใช่ค่ะ
อือหือสีเขาแบบสีสวยมากนะ ดูนะคะหน่อไม้ที่บ้านเราเราก็เอาไปเผาปอกเปลือก
ปกติเราจะเจอหน่อไม้ที่
เหลืองเหลือง
เหลืองๆเนี่ยเขาต้มก่อนใช่ไหม
อืมอันนี้หน่อไม้เผา
แต่อันนี้เป็นหน่อไม้เผามันก็จะหอมมันก็จะหอมนะหอมกว่า
อันนี้ก็ใส่น้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะ มะละกอลูกใหญ่มาก
นะ
ไปมาเลยมาลองขับแท็กซี่ดูเอ้ยมันก็ได้ได้ดีเมื่อสิบปีก่อนอะ
เหรอ
ได้ดีกว่าทำงาน
เหรอฮะ
ทำงานวันละเดือนไม่กี่ตังค์ใช่ไหม
อืม
อืม
มาดูในคลิปเหมือนตัวใหญ่ ดูตัวจริงตัวเตี้ยนิดเดียว
ลุงพรตัวเล็กลงปะเนี่ย
อืมหนึ่งช้อน ช้อนหน่อย
สีสวยมาก คิวต่อไปค่ะจะเป็นใบเตยนะคะเราจะเอาไป ทำลอดช่องน้ำกะทิ โอ้ อาจารย์ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาทำน้ำกะทินะคะเรามีลอดช่องสองกิโล เราก็จะใช้น้ำกะทิจากโตนดแท้แม่ทองนาคนะคะ นี่ค่ะโตนดแท้แม่ทองนาค ไซส์นี้ครึ่งกิโลนะคะเดี๋ยวสองกิโลแล้วก็ หัวกะทิอีก น่าจะได้อยู่นะ สำหรับลอดช่องสองกิโลกรัมนี่ นี่ค่ะน้ำตาลโตนดนะคะเราก็จะใช้ เกลือใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะ อ่าได้แล้วสวยแล้ว หอมมากหอมหวานหอมหวาน ลุงจะไปไหน
จะไปดูกระเบื้องครับ
ไปดูกระเบื้อง
ครับ
โอ้ ไปขนเลยเหรอหรือยังไง
ไปดูแล้วก็ไปดูไม้ด้วย
อ๋อ อุ้ยสวยงามมากนะคะพอใส่กะทิ นี่ อืม
ผมกินผมต้องกินน้ำพริกหนังไก่กรอบซะก่อน นะ อ่า บอว่าเกิดอีหยังขึ้นต้องกินน้ำพริกหนังไก่กรอบซะก่อนพี่น้อง
เลยคุณแม่น้ำนะ
นี่ หอมอร่อย กินง่ายกรอบ เพลิน ไม่เผ็ดนะฮะ ถ้าอยากเผ็ดเนี่ยเขาจะมี พริกทอดใส่ไปให้ แบบนี้ ไม่มีสารกันบูดอร่อยนะฮะ อืม ชอบกิน นะครับหนังไก่ยังกรอบๆอยู่เลยนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยหนังไก่ นะฮะ หอม อืม
อืม ยาย ลอดช่องน้ำกะทิหวานไหมคะ
อร่อยแล้ว
หวานคักเหรอ
อร่อยแล้วนะ
อร่อยแล้วเหรอลุง หวานหอมใช่ไหม
อะไร
อ๋อ
อะไร
น้ำกะทิ
อร่อยแล้ว
อ่าพี่น้อยกิโลเจ็ดนะคะถ้าไปกิโลแปดไม่เจอนะคะต้องไปกิโลเจ็ด <laughs> รามอินทรามีของมาฝากนะคะเป็นปลาสลิด
ต้องยก
โอ้อันนี้เป็นนมให้คุณยาย
ดูตัวก่อนดูตัวก่อนอยากเข้ากล้องไม่อยากเข้ากล้อง
อ่ะมามาขนมขนมลูกมา
พี่น้อยเขามีขนมมาฝาก อ๋อ
น้ำพริกที่เป็นน้ำพริกเผาเผาใช่ไหมคะ
น้ำพริกเผาไร้น้ำมันอยู่ข้างบน
เออไร้น้ำมัน
เป็นกระปุกใหญ่หรือเปล่าแม่
ในกระเป๋ามีคุณรัชนี
อ๋อมันร้อนมาก
จะวางมากกัน
โอ้ย
ใช่นะครับชิ้นใหญ่นะจ๊ะไม่ใช่ชิ้นเล็ก
สาวดำเป็นคนบ้านนา
รบกวนหน่อยนะคะ
นี่คุณรัชนี
ๆอืมโอเคครับ มีทั้งแหนมเนื้อและแหนมหมูนะคะ
เดียวไม่อยากจะเลี้ยวให้เสียวหัวใจ เมื่อวานหนุ่มนั้นก็มาแก๊งโตโยต้าไม่รู้ว่ามาจากไหน เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า
ผมอยู่ประจวบ
คน
อ๋อประจวบ
อยู่บางพานใหญ่
ประจวบอ๋อ
อยู่บางพานใหญ่
ประจวบเป็นใต้เหรอไม่ใต้
บางพานใหญ่
ประจวบไม่ประจวบก็ถือว่า
อ๋อบางสะพานใหญ่
ประตูแล้วประตูแล้ว
ใต้
ประตูประตูเข้าสู่เมืองใต้แล้ว
ประตูเมืองใต้
แหลงแหลงแหลงใต้แหลงใต้นี้
กลางเขาก็ไม่รับ พูดตาย
พูดใต้แต่กินอะไรนะ
กินปลาร้า
ปลาร้า อ่ะ
มันอร่อย
ขวดเดียวพอเหรอมันอร่อยไง
คือเป็นคนที่
มันอร่อย
อร่อย
ภาคกลางเขาก็ไม่รับภาคใต้เขาก็ไม่รับ
อ่า เหรอ อ่า
แต่กินปลาร้าโอเคค่ะ แรงตายกันนะ
เราก็บอกไข่เจียวกรอบเนี่ยจะทำให้
แต่กินปลาร้า
กินปลาร้ากินปลาร้ากินข้าวได้
กรอบเนี่ยให้ใส่แกงมันลงไป กะปิแล้วเจียวเจียวแล้วมันจะกรอบแล้วไม่อมน้ำมัน
อื ม มันทำให้เจริญอาหารจริง
แล้วเฮียได้ดื่มอะไรหรือยัง
ได้ได้แล้วครับพี่ขอบคุณมาก
ๆเออ
อ๋อได้ทานลอดช่องเลย
ไม่ได้
พี่จ๋า
ใช่ไหม
ได้ได้ทานแล้วครับครับผม
ไม่ได้น้ำพริกแมงดาหมด
ลอดช่องนี่
อร่อยอร่อยอร่อย
จริงเหรอ
ลอดช่องนี่ก็น่าน่านี่
อ๋อเหลือสองกระปุก
หมดแล้ว
นะเพราะว่าคนทำเนี่ย
เหลือสองกระปุกสุดท้าย
ได้แต่เนี่ย
คนทำมืออาชีพไม่อยู่นะอ้วน
ได้แต่อันเนี้ย
คุณรัชนีก็ทำเอง
ให้เขาส่งตามได้ค่ะพี่จ๋า add ไลน์ไป
เดี๋ยวทักมา
มีเขามีปลาสลิดครับคุณนุ้ย
พี่นกเชิญค่ะ
สวัสดีครับคุณยาย
มาแล้วค่ะคุณยายแล้วก็พี่นกนะคะ
สวัสดีครับสะใภ้
อ่า
เอ๊ะ อ่า
โอ้ลูกสาวไปลากคุณยายมา
เออ
เดินก็ไม่ค่อยจะไหว สาวๆสวยไหม สวยไหม
นกมานั่งนี่
บอกสาวๆสวยอ่ะคิดดูแล้วกันอ่ะ
ใช่
พอแหวงบอก
โอ้เหรอใครจะรู้ด้วยวะเนี่ย
ไม่ไปชมไปชมรับหลังไม่ได้นะพ่อต้องชมต่อหน้า
เอา
หมดหมดสิทธิ์แล้ว
เด็กก็ไม่ได้ว่า
ทานอะไรอ่ะทานได้ไหมอ่ะ
พี่น้อยมีปลาสลิดมาเดี๋ยวเย็นนี้ทอดให้เลยพี่ยาย เดี๋ยวให้ให้แม่ครัวทอดให้เลย
น่ารัก คิดถึงแม่แม่หนูแม่หนูก็อยู่กับน้องชาย แม่หนูก็แปดแปดแปดสิบเอ็ดละ
อยู่อุบล
ค่ะอยู่อุบล
ปีเดียวกัน
ฮะ
แปดสิบเอ็ด
ค่ะใช่
กับแปดสิบเอ็ด
บอกโอ้ ฟังเห็นแล้วเห็นคุณกำภูกับคุณรัชนี เขาจัดอะไรให้หนูเป็นปลื้มเลยเป็นปลื้มแบบว่ารักพ่อรักแม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นตัวอย่างที่ดี
ก็คนดีดีทุกคน
นะ จ้ะได้ เนี่ย พอมาอยู่บ้านสวนแล้วอากาศดีเนาะ
จ้ะ
อ่าอากาศดี ดีใจเลยเลยแบบ จากคนที่แบบไม่สบายแล้วหายเนาะอยู่บ้านสวนอากาศดีมากเลยใช่ธรรมชาติบำบัด
สุดยอดเลยธรรมชาติบำบัดจริงๆ
ตาม
ครับ
โอ้ยเฮียชน
ครับผม
กลับแล้วนะค
เลย
ระวังระวังระวัง
ะระวังหัวค่ะ
ไม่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 โดนไม่โดน
โอ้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 
หวาดเสียว
ก็ ครับอายุยืนแข็งแรงแข็งแรง
ตาแหวง กลับเราเด้อ
อยู่ให้ถึงร้อยปี
มาอีกคณะใหญ่นะคะเป็นรถตู้เลย ยินดีต้อนรับค่ะ
เชิญนั่งก่อนครับนู่นคุณรัชนี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้
อ่า
<laughs> สวยจังเลยค่ะไปเที่ยวกันที่ไหนคะเนี่ยสวย
ครับ คุณแม่ทองนาค
คุณแม่ทางหน้า
คุณพ่อแสวง
รู้หมดเลย
<laughs>
อะไรอีก
ตอนนี้ช็อปแม่ทองนาคหรือว่าเรือนรับรองริมน้ำของเราคืบหน้าไปเยอะนะคะงานต่อไปก็คืองานปูกระเบื้องค่ะ งานโครงเรียบร้อยแล้วนะคะเหลืองานละเอียดก็คือกระเบื้องฝ้า
ร้อนหน่อย
อันนี้เป็นทรายกับปูนนะคะเพราะว่าจะต้องใช้สำหรับปูกระเบื้อง
สารพันบ้านน้องฮีรัชนีน้องฮีใหญ่
กำพูหนุ่มประทายมานำเจ้าสาวน้องฮีกำพูหนุ่มประทายมานำเจ้าสาวน้องฮี
สาวน้องฮีสาวน้องฮี
ตีห้ามาเบ้าข่าวเป็นผู้ข่าวเป็นผู้เสีย
ตื่นนอนตอนตีสี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตื่นนอนตอนตีสี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตอนตีห้าตอนตีห้า จนว่าแฟนแลนนี้รัชนีกิกกะปา
ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยปากิกเลยนี้ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยปากิกเลยนี้
แฟนเลยปากิกเลยนี้